ในวันนี้นะครับผมจะมาบอกคนในครอบครัวหัวฟ้าทุกคนเลยนะครับโอเคว่ะเดี๋ยวผมเดินเข้าทางนี้ดีกว่า สวัสดีครับทุกคนน้องผมเนี่ยตั้งใจทำงานมาก
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องสตูของจารทีมนะครับผมนี่แต่นี่เป็นทีมงานดรีมเมอร์นะครับผมวันๆนึงไม่ทำอะไรเราเล่นแต่เกมถ่ายคลิปกันเล่นแต่เกมฮะผมจะพาไปดูคนตัดต่อของดรีมเมอร์เฮ้ยดูฟุตดิเฮ้ย
อันนี้มันภาพถ่ายหน้าจอหรือเปล่า
ไม่คนนี้ดูคนนี้คนนี้ทำอะไร
นี่ฝ่ายบัญชี
พิมพ์ใหญ่เลยตั้งใจมากเลยคนเนี้ย
เราทำบัญชีหรือมึงเขียนโค้ดเนี่ย ครอบครัวฟ้าเราจะมีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนละ
เฮ้ย
ใครอะ
เฟด้านะ
เฟด้าก็เป็นคนในครอบครัวฟ้าเหมือนกันแต่จะมีเพิ่มมาอีกคนนึงก็คือ เอาละครับผมก็เจนโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับในวันนี้นะครับผมก็ได้มาที่บ้านของจารทีมนะครับแล้วก็คือจะมาหาน้องๆนะครับดีเนี่ยเพิ่งจะรับรถมาเองนะครับ ลองที โอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะได้โอกาสแล้วคือเมื่อกี้นะครับผมเพิ่งจะโทรบอกพี่เสือนะครับว่าพี่กี้ท้องนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ดูตอนผมไปบอกพี่เสือก็ไปดูได้นะครับผมแต่ว่าในวันนี้นะครับผมจะมาบอกคนในครอบครัวหัวฟ้าทุกคนเลยนะครับแต่แบบคือผมไม่อยากโทรบอกอยากจะมาบอกกับตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะเป็นยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงครับผมก็จะเดินไปบอกแบบเรียวๆเลยนะครับผม เดี๋ยวจะเรียกทุกคนมารวมกันดี เอาเป็นว่านะครับทุกคนครับอย่าลืมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในครอบครัวหัวฟ้ากันแบบเรียวๆเป็น vlog ธรรมดาแล้วกันนะครับในคลิปนี้โอเคไป ดูกันเลยครับ โอเคครับทุกคนครับก็ตอนนี้พี่กี้อยู่ด้านในแล้วนะครับทุกคนก็ผมมาถึงได้แป๊บหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เลิกบอกนะครับผมแต่คือจะไปบอกตอนนี้เลยนะครับทุกคนครับ
ตลอดว่าแต่งกันเขาบอก ไม่ได้ บอก ตอบได้ก็เลยจะเจอ ไอ้ก็บอกได้ก็จะเดินก่อนไม่อยากจะ
ไอทีมแรปร้องเพลงอยู่ครับ
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกแต่ครั้งที่เราบรรลุผิดหรือไงถูกที่จะขอบอกไอ้เหี้ยเราไงวะเนี่ย สถานะจะบอกขอโทษแล้วกันแล้วมันจะอะไรนักหนาวะจะถามคำหนึ่งจะมีสิทธิ์เหี้ยอะไรบ้างวะ ลิขสิทธิ์หรือเปล่า
นี่มันร้องเพลงหรือเปล่าวะเนี่ยลิขสิทธิ์อะไรตรวจจับเจอเปล่า <laughs> YouTube งง เพลงอะไรโอเคว่ะเดี๋ยวผมเดินเข้าทางนี้ดีกว่า สวัสดีครับทุกคนอะไรครับทุกคนครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในสตูของน้องดรีมเมอร์นั่นเองนะครับทุกคนครับ
พี่เดชสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 สตูนี้
งาน งานเรียงกันเลย
ดูดิทำงานนะครับน้องผมเนี่ยตั้งใจทำงานมากดูดิ คนตัดต่อนะครับของดรีมเมอร์ แต่อันนี้เป็นคนตัดต่อเป็นคนตัดต่อด้วยแล้วก็เป็นฝ่ายไอทีด้วยฝ่ายไอทีประจำหัวฟ้าได้เลิกแนะนำคนในครอบครัวหัวฟ้าได้หันหน้าโชว์หน่อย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 
หน้าใหม่หน้าใหม่ ไม่หันหลังให้ หันหลังให้กล้องเหรอทำหน้าหล่อๆด้วย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ไอแม็กไอดีเอาดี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 
ปวดหัวแล้วพี่หมดเลย
เอาดีๆไม่โชว์กล้องดีๆดีๆหันหน้าหันหน้า
สวัสดีครับ โอเคครับผมก็วันนี้นะฮะเอา
ไม่ใช่ เดี๋ยว
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นฝ่ายไอทีประจำครอบครัวหัวฟ้านะครับผม
ครับผม
จริงๆแม็กเราไม่ได้เป็นคนตัดต่อแต่ว่าคือมาแล้วแบบก็ช่วยน้องเพิ่มเติมนะครับทำปกด้วยแล้วก็
ใช่ นักร้อง
นะครับก็เป็นฝ่ายไอทีก็ฝ่ายไอทีแหละก็คือใครแบบมีปัญหาอะไรด้านคอมก็บอกแม็กแม็กแก้ให้
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงครับทุกคน
ปิดเนี่ยเหรอเนี่ย
ถ่ายคลิปมึงเสียงดังคนเดียว
อะไร กูถ่ายอะไร
ก็กูถ่ายคลิปอยู่
มึงก็ถ่ายไปดิเข้าใจลมณ์ศิลปินไหมเพื่อน
อันนี้ก็เป็นจานทีมนะครับผมก็ผมจะพาไปดูสตูจานทีมนะคะ
อันนี้ใคร
อันนี้ไข่วะเนี่ย
มันสั่นดิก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 เลย เหม็นเปล่า
ใครนะ
เฮ้ยแอบดูสาวอีกแล้ว
บอยคุยกับสาว
ไอบอยทำอะไรอ่ะแอบดูสาว
นอกใจโอปอสกาเลต
อ่ะมาทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำคนในครอบครัวหัวฟ้าอีกนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องสตูของจานทีมนะครับผมมีคอม1 2 3 ตัวนะครับนี่แต่นี่เป็นทีมงานดรีมเมอร์นะครับผมวันๆนึงไม่ทำอะไรเราเล่นแต่เกมถ่ายคลิปกันเล่นแต่เกมฮะเล่นแต่เกมเหรอเลิกเล่น ยังอีกยังถึงแม้ว่าจะเป็นทีมงานของดรีมเมอร์หรือจานทีมเนี่ยก็ต้องอยู่ในอานัตผมนะครับทุกคน เอาคุณยังไม่เลิกอีก
โต๊ะกูมึงตีทำไม
เอาละเออว่ะโทษที
ทำไมมึงอ่ะ
คิดอะไรเพลินไปหน่อย อ่ะอันนี้เป็นคอมของคนตัดต่อจานทีมนะครับผมเฮ้ยอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่น นี่ครับก็เป็นคนตัดต่อของจารทีมนะครับก็เป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวหัวฟ้านะครับผม
อร่อย
เอาเป็นไงบ้างสัมภาษณ์หน่อยว่าตั้งแต่มาอยู่กับจารทีมแล้วเป็นไงดีไหม
ก็ทำงานได้เรื่อยๆครับก็ดีครับชีวิตก็ดีขึ้นครับ
ครับอันนี้นี่คือแบบเงินเดือน 23,000 เลยนะคือเงินเดือนเยอะมากแต่ส่งคลิปมาให้ตัดเที่ยงลงกี่โมงนะลงกี่โมง
อะไรนะอันนี้มึงอะไร
5 โมงครับ
ผมส่งคลิปเที่ยงคืนครับ
ลง7 โมงเช้า
ลง7 โมงก็เฮียแล้วกูลงตอนเย็น
เอาดีสัมภาษณ์คนตัด
ใช้งานหนักเกินเหตุลดเงินเดือนด้วย
ถ้ามันไล่มึงออกกูจ้างมึงต่อเลย
จ้องตา
นี่ครับใช้งานเกินนับเยี่ยงทาสปกติแล้วคนตัดเนี่ยต้องใช้เวลาตัด1 2 3 วันนี่ส่งงานเที่ยง
กูลงมาทีไรก็เห็นมันติงกินแต่ข้าว ไม่เห็นมาทำงานเลยกินแต่ข้าว
ดีแล้วมันกินข้าวมันไม่กินหญ้ามันกินอะไร อ่ะแล้วนะอันนี้เป็นคนตัดต่อของจารทีมนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูคนตัดต่อของดรีมเมอร์นะครับผม
เฮ้ยมึงทำอะไรวันนัดแต่งงานอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยดูฟุตดิเฮ้ย
อันนี้มันภาพถ่ายหน้าจอหรือเปล่า
อะไรของจริงจาน
ฟุตเยอะเกินนะแบบเนี้ย
อ๋อ กูนึกว่าวอลเปเปอร์
เฮ้ยตั้งใจตัดเกินไปเปล่า
ไม่คนนี้ดูคนนี้คนนี้ทำอะไร
เฮ้ย
อันนี้ฝ่ายบัญชี
บัญชีค่ะ
เฮ้ย
พิมพ์ใหญ่เลยตั้งใจมากเลยคนเนี้ย
เราทำบัญชีหรือมึงเขียนโค้ดเนี่ย
ไม่จะเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วไง
อ๋อแต่ทำใน
โปรแกรมเมอร์
เซล
Excel นะครับผมใครที่เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับจริงๆแล้วโปรแกรมที่คุณใช้อยู่ผิดนะครับผม
ใช่ผิดมันต้องใช้ใน Excel
ต้องทำใน Excel เท่านั้นแล้วเขียนโค้ดขึ้นมานะครับ
ใช่ ใช่แล้ว
นี่เลยนำเลย
คุยเลิกเล่นเลยนะ
อ๋อนี่อันนี้คนตัดต่อจริงๆอันนี้ตัวหลักนะครับตัวหลัก
แล้วเนี่ยตัวสำรอง
เฮ้ยอันพี่ทีมหรือเปล่า
โอ้ไอ้เหี้ยจี๊ดเจ็บจัดไอ้สัตว์
เจ็บ
เป็นคนสำคัญเวลาคุณมีปัญหา
โอ้พี่
มึงไม่ใช่ที่หนึ่งแต่มึงคือที่ปรึกษา
ไอ้เหี้ยแรงใจไอ้สัตว์
ยามเขาดีกันมันก็ไม่ต่างจากหมา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เพื่อนผมเป็นคนอาภัพรักครับผมนี่เพื่อนผมมีแฟนมา 4-5 คนแล้วผมยังคนเดียวอยู่ศรัทธาในรักเดียวครับทุกคนครับ
ก็จะพาไป
และอันนี้ก็ศรัทธาในรักเดียวเหมือนกันครับแต่เมียนอกใจไปมีคนอื่นครับก็เลยต้องเลิก
น้องเด็ก นะนี่ด่ามันหรือด่ากู
ด่ามึง อ่ะดูฟุตนี่ไม่ใช่เล่นๆนะครับ
เรา
ตั้งใจทำมากงานนี้สำคัญกับผมมากจริงๆนอนๆอ่ะโอเคครับเดี๋ยว
เฮ้ยดูดิเรื่องจริงนั่งดูหนัง เนี่ย นั่งดูหนัง โอ้ บอกเลยโอ้เนี่ย
ไม่อันนี้ต้องเป็นวิทยาทานในการทำคลิปเป็นคอนเทนต์
อ๋อดูว่าเขาตัดยังไง
ใช่ไม่ดูเป็นแบบคอนเทนต์ว่าแบบเอาคอนเทนต์อะไรให้ดีมทำจำคาถาของแฮร์รี่พอตเตอร์ไปให้ดีมเสกอะไรเงี้ย
โอ้สีข้างถลอกเลย โอเคครับทุกคนครับวันนี้เรามีเรื่องสำคัญอยากบอกเลย
มีอะไรอะพี่
ดีมนี่ดีมนี่เรื่องก็คือดีมกับ เรียกดีม
น้ำ
นนมือโทษเป็นรักใจ
เออ
อุ้ย เดี๋ยวเปื่อยใจกัน
อ่ะดีก็ไม่ต้องแนะนำหรอกรู้อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้พี่มีเรื่องสำคัญจะบอก เฮ้ยทุกคนหยุดทำงานกันได้ป่ะเดี๋ยวขอเรียกรวมหน่อยได้ไหมขอทุกคนเลยขอทุกคนเลย
มีเรื่องอะไรวะ
มาขอเริ่มหน่อยได้ไหมครับขอเริ่มหน่อยได้ไหมครับ
จะไหม
มาขอเริ่มหน่อยครับขอเริ่มหน่อยครับมานี่ทุกคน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 มานี่หมดเลย
เย้เดี๋ยว เย้
โอเคตอนนี้ครอบครัวฟ้าก็รวมตัวกันครบเกือบทุกคนแล้ว ขาดพี่เสือกับน้องมุกนะครับผม แล้วก็ขาดก้อนขาดทีมงานใหม่ผมคนหนึ่งแล้วขาดพิมพ์ ก็วันนี้ก็อยู่ อ่ะในวันนี้พี่มีเรื่องสำคัญมากๆจะมาบอกพวกเราทุกคน พี่กี้มานี่พี่กี้มานี่พี่กี้มานี่
หรือว่าจะเป็นเรื่องบอกเลิกมาคบกู
เฮ้ย
พีคเลยนะ
พี่จะประกาศแล้วประกาศเลยว่า
มันอาจจะเลิกกันมาคบกู
โอเคทุกคนอันนี้ผมขอตัดแป๊บหนึ่งก็คือแต่จะมีคนถามว่าขาดคนนั้นคนนี้ไปนะครับครอบครัวฟ้าเราเหลือแค่นี้นะครับคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็คือไม่ใช่ครอบครัวฟ้ายกเว้นพี่เสือกับมุกแล้วก็กรแล้วก็พิมพ์ที่เหลือก็ไม่เกี่ยวแล้วนะครับทุกคนอ่ะผมจะประกาศแล้วนะครับผมว่า ตื่นเต้นว่ะ
เต้นเต้นเต้น
ไม่เอาแบบยุคแก๊งอะไรอย่างเงี้ยยุคครอบครัวฟ้าเหรอ
ใช่ที่ว่าครอบครัวฟ้าเรา
เพราะไม่มีใครทำสีผมแบบพี่เนมเลย
จริง
เพราะว่าตั้งแต่จารทีมโดนเมียนอกใจไป กูร้อยกันลูกบวชเลย อ่ะโอเคครับทุกคนครับครอบครัวฟ้าเราจะมีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนละ
เฮ้ย ใคร
ก็คือน้อง ในท้องนั่นเอง
อ๋อเรด้านะ
ท้องพี่
ไม่ใช่เฟด้าก็เป็นคนในครอบครัวฟ้าเหมือนกันแต่จะมีเพิ่มมาอีกคนนึงก็คือ ลูกอีกคนหนึ่งของพี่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  พูดเหมือนรู้เมื่อกี้เลย โอเคอันนี้พูดตรงเลยพี่กี้ท้องลูกอีกคนนึงนะครับฝากทุกคนเตรียมเงินรับขวัญหลานกันด้วยนะครับก็
ทีมตั้งแต่คน
ลุมทีมนะครับผมก็คือคนแรกนะครับผมก็ยังไม่ได้เลย
อะ ว่ายมัดรวมไง
ลูกมึงนะ
เรารู้อยู่แล้วว่า
กูก็ไม่ให้เหมือนกัน
จะมีคน ปีไหนด้วยปีไหนด้วยหาเมียก่อน
หาแฟนก่อนดีกว่า หาดีๆนะอย่าไปเอาแบบคนเล่นเกมเกิน โอเคไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
เจอเราชอบ
อ่ะโอเคครับก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็มาบอกกับน้องๆทุกคนว่าพี่กี้ท้องลูกอีกคนหนึ่งแล้วนะครับผม
ยังไม่รู้
เฟดุส
ไม่ได้ยังไงแล้วบ้านเรามันเป็นอะไรมันมีตัวอะไรเต็มบ้านเราหมดเลยอ่ะก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่แบบดีใจด้วยนะครับผม
ครับผม
อ่ะก่อนจะไปเดี๋ยวอย่าลืมฝากกดติดตามน้องดรีมเมอร์ด้วยนะครับผมช่วงนี้น้องตั้งใจทำงานมากนะครับผมพยายาม อัปเดตคอนเทนต์เรื่อยๆนะครับผมแล้วน้องก็เพิ่งออกรถใหม่ด้วยนะครับยังไงก็ฝากไปสนับสนุนน้องหน่อยนะครับผมแล้วก็อาจารย์ทีมนะครับผม
เอ้
ช่วงนี้อาจจะ hurt ๆไปหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมวันนี้เข้าใจเพื่อนผมหน่อย feel แบบประมาณว่ามันแบบมันอยู่คนเดียวแล้วมันไม่มีอารมณ์ทำอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนทำคลิปก็แบบทำกับแฟนเนาะ
กูมีเหตุผลว่านี่แหละสัตว์ปกติซับเติมกู
ก็พอเลิกกับแฟนไปก็แบบ hurt นะครับก็เลยแบบยังไม่มีกำลังใจกลับมาทำคลิปเต็มตัวก็ยังไงก็อย่าลืมไปให้กำลังใจจารทีมด้วยนะครับผมแล้วก็น้องๆทุกคนเลยยังไงขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก่อนจะไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตน้องเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย แต่ก่อนจะไปครับในคลิปนี้ขอฝากทุกคนไว้เผื่อคลิปหน้าด้วยว่าผมจะให้ทุกคนในครอบครัวฟ้า ทายกันว่าลูกพี่เนมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไงฝากทุกคนด้วยนะครับผม
ว้า
เตรียมไว้นะครับคนดูรอดูคลิปหน้านะครับผมจะมาให้ทุกคนทายกันนะครับว่าลูกผมเป็นผู้หญิงผู้ชายเจอกันนะครับคลิปหน้า